สวัสดีครับ ผมเสี่ยขวัญนะครับ จะมาฝากเตือนเพื่อนๆนะครับ ให้ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดกลับมาอีกรอบแล้วนะครับ โควิดมามหาชัยนะครับ มาแพกุ้งแพปลานะครับ ก็ติดไป500กว่ารายแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ จะต้องออกไปเลือกตั้งกันนะครับ ทุกคน ทุกคนออกไปเลือกตั้งนะครับ ก็ใส่แมสนะครับ ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วก็นะครับ ระวังตัว เซฟตัวเองกันด้วยนะครับ ที่จะออกไปเลือกตั้งวันนี้นะครับ จะไปเลือกตั้งวันนี้นะครับ ก็น่ากลัวยังไงนะ คนที่มาจากมหาชัยผมว่าก็ต้องมีมาก เพราะว่าเมื่อคืนผมอ่านข่าวนะครับ มีไปที่ปากน้ำนะครับ ปากน้ำบ้านเราสมุทรปราการนะครับ 4-5 รายนะครับ เท็จจริงยังไงผมไม่รู้นะฮะ แต่ผมอ่านข่าวผมก็รู้สึกแสบคอแสบจมูกไปหมดแล้วนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ ที่แออัดนะครับ ไม่สมควรไปนะครับ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ ล้างไม้ล้างมือใส่แมสกันด้วยนะครับ เมื่อคืนอ่านข่าวก็รู้สึกเจ็บคอเจ็บจมูกนะครับ ไปหมดเลย งั้นผมไปก่อนนะครับ <coughs>